อ่ะ เอฟ ซี วันนี้เราอยู่กับพี่ผู้ใหญ่สุชินนะครับสวัสดีครับพี่ใหญ่สวัสดีครับ
ครับครับ
โอ้โห ระยองนะเขาตกกันท่วมทำนี่ระยองแดดเปรี้ยงโง่
เออ
ยังไง คือ
อันนี้อันนี้ผมสามร้อยหกสิบต้นเลยเนี่ย
อันนี้ต้นเล็กปลูกคู่กับกล้วย
เฮ้ยเหมือนเหมือนแบงค์เนี่ยผมปลูกกล้วยกันแบงค์เนี่ยผมได้กล้วยขายตั้งสองปีสามปี
อ๋อแล้วก็เอากล้วยออกแล้วเหลือหน่อหน่อแดงแทมมาอยู่
กล้วยออก ครับ อ่า
ถามพี่ผู้ใหญ่ก่อนว่าอันนี้มันสวยหมดแล้วเนี่ยเราไม่เห็นความโทรมที่ผู้ใหญ่พูดเลย
อ่า หมด
มันโทรมระดับไหน
โอ้ยหรือจะกิ่ง โอ้ยบอกกับปวดหัวเลยแหละ
ปวดหัวตัวร้อนเลยนะ
คนงั้นมันจะสั่ง พี่หมดไปแสนกว่าแหละของพี่อ่ะโอ้โห
พี่ผู้ใหญ่เดินไปดูหลักฐานแป๊บนึง
อ่า
สั่งอะไรมาบ้างเนี่ย
นี่นี่อย่างนั้นเนี่ย
ทั้งนั้นเลยนะอ๋อมีพวกไออินทรีย์วัตถุด้วยเหรอ
อ๋อยังเหลืออีกสองถังอ่ะ
อ๋อโปรแคลนะ เอฟ ซี
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวไว้
ไอ้นี่ปรับ พี เอช นะ
มีหน้า
ปีหน้าเลยเหรอ
อ่า ปรับไปแล้วไง
อ๋อ
ไม่ พี เอส มันเริ่มดีไงเริ่มดีของก็เริ่มสวย
ครับ
อ่ามีส่วนนะ พอ พี เอส ดีปั๊บ ต้นไม้เริ่ม
ต้นไม้เริ่มคือมันมีใบเลยเหรอ
เออ
จากที่ไม้กวาดไม่เกิด
โอ้โหพี่เอ้ยจะไปดูตรงนู้นนะ
มีตัวอย่างให้เราดูบ้างไหมที่ว่ายังหีลงเหลือไปดูไม้กวาดที่พี่ผู้ใหญ่บอกนะ
ม ไปนี่ไปนี่ไปนี่
ทะลุไปเลยเหรอ
รู้เลย งูงูเขียวขอไม่มีอ่ะ
ตัดหญ้าไม่ไหวดีหน้านี้
โอ้ยลูกน้องผมตัดสองคน
ไอ้นี่มันผักบุ้งนี่น้ำพริกไหม
ไอ้เนี่ยลูกน้องเก็บกินเนี่ย
เหรอ
ฮะ
เอาถ้าเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้ากินไหม
ไม่ฉีด
โหนี่ใบใบสวยนะใบออกมายาวๆ
สวยสวย
ขนมขแขนงนี่ลั่นเลยนะ
อ่ะ
ต้นแตกเลยโอ้โห
เนี่ยผมเอาของพี่ของพี่นำและอันนี้ตามทับ
อ๋อพี่พี่ผู้ใหญ่ก็คือมีสูตรเดิมซ้ำเข้าไปด้วย
ซ้ำอัด
อืมถือว่า น่าพอใจ
ลองดูมันมันจะเป็นไหม
อ๋อเขาเรียกว่าประสานเข้าไป
เออมองเอ๊ะเอาได้นี่
ได้อยู่ใช่ไหม
เออ
อ๋อโอ้ยนี่ใบเดิมนี่
ใช่ใช่
ใช่ใบเดิมที่มัน นี่ลาสาหร่ายมา
ครับครับ
นี่เอาหมดอายุล่วงไปเลย
ราสนิมอันนี้เรียกราสนิม
ลาสนิมใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวบางคนก็ปุยฝ้ายลาสาหร่ายไม่รู้ชื่ออะไรแน่
แต่จริงมันราสนิม
เหรออ๋อ
อ่ะ
มันมีเหล็กเหรอหรือไงที่ใหญ่
ไหม
มันเป็นสนิมไหม
เป็นสนิมไหมแบบ แบบลุงตีพูดอ่ะ
อ๋อมันเป็นเหล็กมันมีเหล็กอยู่ในใบ เอฟ ซี
เนี่ยไอ้ผมนู้นผมยังไม่ค่อยดีอ่ะเพราะว่ามันติดคอนกรีตใช่ไหมแล้วมันทรายล้วนๆส่วนน้อยส่วนน้อยไม่ไม่ถึงสิบต้นนี่เนี่ยเนี่ย
อ๋อดิน ดินทรายก็เอาใจยากอยู่นะ
โอ้โหเนี่ยเนี่ยทรายล้วนๆโอ้
มันเดี๋ยวแป๊บเดียวก็แห้ง
แล้วผมไม่ได้โถมผมไปโถมล่างปรับล่างอย่างเดียว ข้างนู้นไม่โถมโอ้โหบอกจะเกิดมาได้
อ๋อ เหนื่อยเลย
เซ็งเหนื่อย
มันแห้งจ้องจะแห้งตลอดเลยดินทรายเนี่ย
แต่ เออ แต่ผมได้เงินมาสองสองปีนะ
เหรอ
แต่ได้ไม่ถึงล้านก็ยังดี
มันเล็กอยู่นะ
เออปีนี้
ปีนี้จะจัดเต็ม
จัดเต็มปีนี้ผมมองผมถ้าราคาดีๆนะสองสามล้านไม่หนีนะ
เหรอ
อ่าถ้าดกนะ
มาหัวหมูต้องเข้าแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยเห็นมันเนี่ย
ไหนไม่กว่าที่เราว่ากัน
นี่แหละมาฝาด เนี่ยแถวเนี้ย
โอ้ อันนี้คือยังยังมีต้นที่เหลือให้เราดูอยู่
ใช่
ว่าคือไม้กวาดแบบนี้
อ่า
พี่ผู้ใหญ่คิดว่ามันเป็นไม้กวาดเพราะอะไร เรา
อากาศ
เรามายืนฝั่งนี้ดีกว่า
ฮะ อากาศมีมีมีส่วนเยอะ อากาศมันแปรปรวนร้อน
ฮะ
โอ้ตอนนั้นร้อนจริงๆ
สี่สิบกว่าองศาไงที่เขาวัดกัน
เอานั่นแหละนั่นแหละโอ้โหผมว่าโรงเรียนผมจะรอดไหมวะนี่ แต่สวนนู้นผมไม่เป็น
ส่วนนู้นคือมันใหญ่กว่า
มันใหญ่
อ่าอันนี้มันกำลังสาวๆอ่ะ
เออ
อันนี้กี่ปีพี่เวีย
อันนี้ห้าปีอันนู้นเจ็ด
ฮะ กำลังเอาใจยากเลยอะ
โอ้ยเนี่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 ยปีนี้ได้เงินเงินเดี๋ยวเดี๋ยวผมแต่งเนี่ย <laughs> ผมเอาเงินแล้วหมดไปหลายแล้ว โอ้โหหลายแสนแล้วเนี่ย
เหรอ
ของพี่ก็แสนกว่า
เหรอ
โอ้โห โอ้ แต่แต่ตัวซื้อน้ำยามา ไม่แพง มันน้อยซื้อใช้น้อยไง
อ๋อเอามาเสริมเป็นสารเสริมเข้าไป
มันเสริมใช้น้อย เออเสริมเข้าไปมันเลยเออมันเข้าท่าเลยแรงดีเข้าไง
เข้าท่าเลยนะ แล้วเราจะเรียกว่าใบอะไรใบหนึ่งใบสองหรือใบอะไรณตอนนี้ของระยอง
อันนี้ใบสองแหละ
ระยองใบสองนะ
อ่ะใบสอง
อันนี้ยังอยู่เขตอำเภอเมือง
เปิดเมืองครับ
ใบใบสองอ่ะผมมองมีสองรุ่นก็คือเขียวเข้มไปแล้วรุ่นหนึ่ง
อ่ะ
อีกรุ่นหนึ่งยังไม่ค่อยเขียวเข้ม
ครับ
ถูกไหม
นะครับประหลาดประหลาด
อ๋อมันล่ากว่า
อ่ะ
คือต้องบอก เอฟ ซี ว่ามันเพิ่งฟื้นใช่ไหม
ครับ
มันเลยว่าไม่เสมอทั้งแปลง แต่เราพยายามมองอยู่ก็ไม้กวาด บางต้นที่ไม่มีแล้วนะ
เออบางต้นหมดแล้ว ฟื้นมาได้ผมก็ดีใจสักผมบอกโอ้โหมันแบบนี้เงี้ย ปวดหัวเลยนะเซ็งเลยนะผมนั่ง
ปวดหัว
นั่งบอกลุงน้องกูจะได้กินเปล่าว่าปีนี้
ปวดหัวตัวร้อนกันเลยแดดก็แรง
โอ้โหแดดแรงและเราก็ไม่สบายโหยเครียด
อืม เห็นว่าเล่นหลายเส้นแล้วเกินไม่รู้เล่นอะไรมาบ้างพี่ผู้ใหญ่
เป็นกันเยอะเป็นกันเยอะ
เหรอ ผมยังไม่เป็นนะ
หมู่หมู่ผมเนี่ยหลายคน
มีเพื่อน
เป็นสองวันเนี่ย
เอาเหรอเป็นอีกแล้วเหรอ
โอ้
เอฟ ซี ว่าพี่ผู้ใหญ่เขาก็เพิ่งไป
อ่าสี่เดือน
ไปซอยมา
ห้าเดือนแล้ว
เหรอ
ห้าเดือนแล้ว
กี่กี่เส้นนะ
สอง
สองเส้นนะ
ทีแรกทำเส้นเดียว
อ๋อแล้วที่หลังอ่ะ
หมอก็นัดผมเดือนหนึ่ง
เอาอีกสักเส้น
ว่าเดี๋ยวเราเราดูว่าหมอว่าเอาอันมั่นใจดีกว่าพี่ใหญ่
เหรอ
ก็เรียกคุยกับผมอ่ะ
มันเหมือนของแบบตัดกันง่ายๆเลยนะ
เออว่าเอาไอ้เส้นทำไอ้สิ่ง
โอ้ โอ้
โอ้
<laughs> หลอดเลือดหัวใจ เอฟ ซี เหมือนตัดกันง่ายๆนะ
เมีย เมียลูกผมร้องไห้ปืนอ่ะ
เหรอ
ผมก็นึกว่าผมแย่แล้ว
แต่ตอนนี้มาถึงเตะปี๊บเลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ผมก็ทำงานได้ทุกวันนะผมไม่เคยหยุด
นะ อ่าถ้า
ลูกน้องทำแต่แต่ผมจะเอาหนักไม่ได้ จะเอาหนักมากไม่ได้ถ้าแต่งแขนงอะไรผมทำได้
อืม เรามีลูกน้องช่วย
เออผมจ้างลูกน้องเพิ่มเข้ามา
พี่ผู้ใหญ่เรา เราดูต้นนี้หน่อยว่า
ตอนนั้นพี่ไม่มาตอนนั้นถึงผมไม่ให้มาอายอ่ะ โอ้โหเห็นทุเรียนแล้ว
เห็นต้นนั้นอีกต้นหนึ่ง
นี่ยังมิดแต่แต่นี่ใบผมมาหมดแล้ว เนี่ยต้นแบบนี้มีลูกได้นะ เนี่ย เดี๋ยวพอพอก็เต็มที่ใช่ไหม
อ่า
แต่งแขนง
แต่งแขนง
อ่ามีลูกได้ เนี่ยแบบนี้ก็มีได้เพราะว่าใบก็พอแล้ว
คือตอนแรกที่พี่ผู้ใหญ่ใช้ก็คือตัวไอไอโปรแคลน้ำขาวๆฉีดแล้วมันดีขึ้นไหม
ใช่ใช่ที่ฉีด ผมฉีดสองหนเนี่ย
มันมีอะไรแค่เราเห็นว่ามันดีขึ้น
ดีขึ้น
มันดีแบบไหนพี่ผู้ใหญ่
ใบเริ่มมา ใบเริ่มปิ่มมะ
ไม่กวาดเนี่ยนะ
เออ
ใบมาเลย
ใบใบเริ่มปิ่มผมเลยอัด ไอ้ผงผงอีกอัดลงไปอีก
ยิปซัมโปรแคป
เออแล้วก็เออแล้วก็ตัวนั้นไอ้สิบสองสามสาม
ปุ๋ยสิงห์ใหญ่เข้าไปอีก
อ๋ออัดสิงใหญ่
โอ้มา
มาโอ้ เฮ้ยแต่มันมาไม่ทนแปลก
มาแป๊บเดียว
เออมาไม่ทน
โอ้ก็เรามัน <laughs> มันเหลือแต่กิ่งแล้วนะ
เออผมงงไอ้มันมาไม่ทนวะ
มันไม่
เคยเห็นใน ยูทูบมั้ย
ของคนอื่นเขามายาวเลย
เออของดาเลที่ไปทำกับพี่อ่ะ
เออบรรจง
พี่อะไรเออ
บรรจงลงสวนสวยกิ๊บเลย
เออว่าไอ้ที่ผ่านเราเป็นไงวะ
เออ เราอาจจะหนักกับเขา
โอ้
ต้องเติมใช่ไหม เราต้องเติมเนาะ
ก็ต้องเติม
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยมีไหม มีหมด
อ๋อนี่อันนี้ร่องรอยนะพี่ใหญ่นะ
แล้วรอยนั้นเนี่ย
แต่ว่าเราก็คือมันไม่ได้เป็นเชื้อรา
ไม่ ไม่เลยโลกนี้อย่างเดียว
แค่ตอนนั้นนะคือเหมือน มันก็ไม่รู้อะไรมัน
ครับ
เพราะว่าบางคนอากาศร้อนก็ไม่ร่วงใช่ไหม
ครับ
แต่เราร่วง
อืม แต่แถวนี้เหมือนผมหลายสวน
อ๋อ
แถวเนี้ย
แล้ว
ตะพง ตะพงแม่บ้านก็ไปขายของตะพงมะ
อ่ะ
เห็นว่าก็กลับมาบอกโอ้ยว่าพี่แถวตะพงไม่ไม่แพ้เราหรอก พูด
หาเพื่อนเหรอ
กระทั่งเดี๋ยวนี้ ยังเป็นเลย
อ้าว
ไม่เหมือนผมหาวิธีรักษานะเขาไม่รักษานี่
อะไรไม่บอกเพื่อนหน่อย
ไม่รู้จักเขา เดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาไม่ดีโดนด่าแน่ดิ
อ๋อเผื่อเขาไม่ฟื้นเรา
โอ้ก็ไม่ฟื้น
ยับเยินเลย
ให้ก็เสียตังค์เนี่ย
มา
เนี่ยของพี่ผมหมดแสนกว่าไม่มีใครเชื่อ พวกมาดูกัน เมื่อวานพวกมาเนี่ย
เดี๋ยวบอก เอฟ ซี ก่อนนะแสนกว่านี่พี่ต้นเดียวนะ เอฟ ซี หลายหลายแปลง
แต่แปลงนู้นก็คืนเร็ว
เออแต่แปลงนี้มัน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 อายุเยอะหน่อย
ดูเยอะ
มันมันคืนเร็วมาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้เดี๋ยวผมเอาลูกกันเนี่ยเดี๋ยวปีนี้เอาลูกกัน
ฮะ อันนี้ก็ห้าปีมันเล็กเหรอหรือมันมัน
สี่ปี
ตัวนี้ไม่ถึงห้าปีนะ เอฟ ซี เพราะว่าดูดูดูตรงแต่ก็จะเอาลูกเหรอ
อ่ะ เอาลูก เอากัน เดี๋ยวก้าวลูกตอนไหนผมลืมไหมเนี่ย
อ่ะ
พฤศจิกา
ก็ก็ก็เรา
เอ้ยพฤศจิกา หนาวเริ่มแล้วนะ
ไม่ใช่เอาลูกดิพฤศจิกามันดอก
มัน มันต้องก่อนพฤศจิกา
หมายถึงว่าพี่ใหญ่จะทำจะทำสารเหรอ
ตุลา ไม่ทำสาร
ถ้าไม่ทำสาร
จะลองจะลองดูก่อนถ้า ถ้าเขาไม่ออกก็ต้องเอาสาร
อ๋อเราก็โฉบซะหน่อย
สอบสอบดูก่อน
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปประมาณตุลา ถ้าทำสารเขาจะทำกันช่วงสิงเอ่อสิงหาแล้วเขาเริ่มทำ
สิงหาปลายปลายนี่ก็เริ่มแล้วนะ
กลางเดือนนี่ทำแล้ว
เออแต่ผมว่าผมรอใบอีกหน่อย
อ๋อ
รอใบอีกสักนิด
ก็คือพี่ผู้ใหญ่จะเอาสามใบเหรอ
อ่า
อ๋อ
ผมผมได้อยู่แล้ว
ก็มันยังมาอยู่เลยเนี่ย
อันจริงนะ เอามามา
ใบสามอ่ะ
ผมฉีดอัดไอ้คู่นี้ดิผสมคนละครึ่ง
<laughs> ไอ้คู่ไอ้คู่ไหนอ่ะ
ลม ไอ้คู่ผมพี่ด้วยครับผมซื้อมาเนี่ย
ไอนายโทแพนแล้วก็ตัวเสริมของพี่ผู้ใหญ่
เออ เอ๊ะมันก็เข้าท่าดีนะ
เออมันมาไม่หยุดเลย
เนี่ยมาเลยเลยแหละ
เนอะแต่ว่าตอนเราลูกก็ต้องชะลอหน่อยนะอย่าไปอัดแรงเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกอ่ะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเป็นเรื่องงานเข้า
เออ บอก เอฟ ซี นะมันฉีดแล้วใบมาดีแต่ช่วงเราจะเอาลูกเนี่ยเหมือนจะลดไนโตรเจนแล้วก็ถอยออกมาอย่าไปฉีดมันเยอะ
ครับ อืม สวนข้างนี่ก็เห็นผมว่ามอนซืนเนี่ยก็เดินผ่านเขาว่าเอ๊ะผู้ใหญ่ทำไมมันใบมาจากไหนเกินนี่ที่นี่มีตะกิ่ง
เออใช่
เขาพูด <laughs> นี่สวนข้างๆผมอะ ว่าเอ้ามาจากไหนเนี่ยมันสวย <laughs> มัน
กิ่งปลอมเปล่า
เนี่ยนี่นี่นี่แบบนี้แหละ
มาเสียอ๋อนี่คือต้นที่ว่าเคยถ่ายรูปส่งไปไหมเนี่ย
อ่ะ
อ๋อ เอฟซี
เนี่ย เนี่ยตาย
แต่ต้นนี้คือไม่
มันไม่ตายหรอกแต่มันไม่ไหว
บางยอดมันไม่ไปแล้วมันแห้ง
มันมันแห้งแล้วการยาวเนี่ย การยาวเป็นหมด
โอ้เขาไม่ค่อยทนนะ
การยาวไม่ไหว เนี่ยที่แรกไม่มีเลยเนี่ยเนี่ยมีแต่กิ่ง เอามีแต่กิ่งจริงๆนะฝนนี่ก็ยัง
เออ
ก็ยังว่าเอ้ย ผู้ใหญ่เอาอะไรมาฉีดเอาอะไรมาใส่ ก็บอกก็บอกสิบสองสามสาม
อ่า
สิงห์ใหญ่
สิงห์ใหญ่โปรแคปโปรแคป
อ่ะ
ฉีดไป เขาซื้อเลยหรือว่าไง
แต่ก็ไม่กล้าลงทุนหรอก
<laughs>
คนคนแถบนี้
เหรอ
ใจไม่กล้า
แล้วเขาไม่อยากได้สวยๆเหมือนพี่ผู้ใหญ่กันเหรอ
ก็เห็นผมทุกปีอะ
อ๋อ
แต่คนทำไม่มี อันนี้เอาลูกได้หมดเลยเนี่ย
เหรอโอ้ยต้นนี้ก็ใบสวยนะ
อ่ะเนี่ย
นี่ใบสวยจังนี่
น่ะ เนี่ย
เนี่ยกำลังออก
เอาลูกแบบเป็นแถบอะพี่
อืม
เอาได้หมดแถวนี้ห้าปีงั้นเนี่ยห้าปีกว่าเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวมาช่วงงอกแงกงอกแงกเนี่ยสิ
งอกแงกงอกแงก
โอ้โห
และนี่มันเป็นอะไรอิเล็กเคขายังไงพี่ผู้ใหญ่
อันนี้มีการนี่เพิ่งหายเนี่ยผมเอาของมาเกี่ยว
อ๋อ
เลี้ยวไม่ฟาดดิ นี่แหละ
เหรอ
นี่นะเลี้ยวไม่ฟาด ผมเกี่ยวลงมาหมดดิ
นี่ อิเล็กอันนี้คือหลักฐานก็คืออันตัวที่เราไม่ทัน
ครับ ครับ
ตัวนี้คือแห้งไปแล้ว
เออ
อ๋ออิเล็กเคขาเลย
โอ้ โอ้มันเป็นหน้าเกลียดที่เฟง โอ้มันมันเป็น ปวดหัวเลย
ถึงถึงว่าไม่ให้มาเลยตอนนั้นนะ
โอ้มาไงขายกินหน้าก็ใจฮะ บอก
ก็พี่ผู้ใหญ่บอกดีมันรัดอ่อน
เออบอก
เราก็อยากมาดูมันรัดอ่อนยังไง
บอกบอกเจ๊คนนั้นไปอ่ะเจ๊เด็กตกเกษียณแหละ
อ๋อเจ๊ผอรอส่ง
เออ
เจ๊เกษียณน่ะเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยคุยกันว่าโอ้ใบมันเริ่มสวยแล้วนี่ก็ว่าผู้ใหญ่ บอกว่าสวยดูแค่แถวนู้นก็สวยดิมาแถวนี้เปล่าไม่มา
เออ แถวหนักยังไม่มา
มา เนี่ยเนี่ยมันสวยหมดแล้วเนี่ย
ถามพี่ผู้ใหญ่อย่างนี้ว่า หลังจากนี้เราทำยังไงต่อกับต้นกับใบนอกพอมันฟื้นแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงต่อ
อันนี้ อันนี้ก็บำรุงเขาไปเรื่อยๆก่อน
เราถ้าถ้าใส่ปุ๋ยเนี่ยเราใส่ทีใส่ห่าง
อ่ะ
กี่วันกี่เดือนครั้งอะไรเงี้ย
ประมาณ ยี่สิบวันหรือครึ่งเดือน ประมาณนั้น
ถือว่าใส่ทีเนาะ
อ่ะ
ทีไหม
ที่
เพราะอะไรต้องที
ก็แต่แต่แต่มาช่วงเนี้ยมันเริ่มมันเริ่มหายใจคล่องแล้ว
อ๋อ
เป็นเดือนก็ได้
อ๋อหายใจคล่อง
อ่าหายใจคล่องเป็นเดือนก็ได้เพราะว่าอะไรอะไรอะไรเนี่ยเขามาใช่ไหม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วใบเบย
อ่าเขามาหมดแล้ว
แล้วเราต้องใส่เยอะเท่าเดิมไหมหรือว่าอัตราการใช้ใช้ปุ๋ยเราอ่ะ เนี่ย
ขั้นต่ำก็สองกิโล
เหรอ
อ่า
ถึงมาแบบนี้เหรอ
อ่า
กิโลไม่ไหวเหรอ
น้อยไป
อืม ถ้ากิโลอาจจะหลอมแหลม
อืมน้อยน้อย
ไม่ดันให้ใบทะลุอย่างนี้
อืม ใช่
อ๋อ
ก็ผมใส่ดินเขียวอ่ะ
อืมเอาฟิล์มขึ้นเลยฟิล์มเขียวขึ้นเลย
โอ้รอ <laughs> ว่าปุ๋ยต้องเท่าไหร่เป็นร้อยลูก <laughs> โอ้
แล้วไอ้พวกแขนงเนี่ยเราจะเอายังไง
เดี๋ยวเก็บ ได้ลอยหน่อย
เป็นมีมีจังหวะเก็บมีสูตรเก็บของเราไหมหรือไม่เกี่ยวสูตรแบบไหน
มีดิ เนี่ยผมปิดนี้เลย
เหรอ
เห็นน้องปิดผมไม่ต้องใช้ตะไคร้ ไม่เอา
เขาบอกให้เหลือติ่งไว้หน่อยนึง
ไม่ไม่ไม่ติงผมเอางี้เลย
ติ่งไม่ติ่งไม่เอาเลยใช่ไหมเอาเอาเราเอาเร็วสะดวก
ไม่เอาติง ก่อนแล้วติงผมติงเผื่อก่อนนะ
อ่า
สวนนู้นผมอ่ะ สวนนู้นกระดกปีแล้วผ่านมาเนี่ย
อ่า
ผมก็ติงตัดเผื่อ มาไม่ต้องแล้ว เอาแบบตรงตีมั่ง
แล้วก็ดกไหม
ดก
ดกเหมือนเดิม
เออ
เอฟ ซี เรื่องแขนงบางคนเขาบอกว่าถ้าไปตัดให้เหลือติ่งอ่ะเขาว่าเขาทำงานช้า
โอ้
แต่บางคนรูดเลยเร็ว
ได้ดิ ทำตีได้ไหม
ลุงตีรูด
รูดเลย
สรุปดอกมาเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อเอาเอาเป็นเป็นแนวทางนะ
เออ
แล้วช่วงต้องเอาแขนงช่วงไหนออกช่วงช่วงไหนไว้หรือแล้วแต่เราหรือไง
แล้วแต่เรา ไม่ช่วงแหนงเรารูด เนี่ย
หมายหมายถึงบางคนเขาบอกว่าเดี๋ยวไปรอกระตุ้นให้มันช่วงช่วยออกดอก บางคนว่าเปลืองปุ๋ยบางคนใบน้อยคือมันหลายสูตรมากเลย
ไม่มันหลายสูตรเราตามก็ไม่ไหวหรอก ตามไหม
เราสูตรเรา
สูตรเราดีกว่าเออแน่ๆ
สูตรสะดวก นี่ขนาดยังไม่ทำอะไรจะออกดอกเลยเนี่ย
ฮะ
เอฟ ซี มีสองลูกนะ
ผมว่าปี ปีนี้แหละ
ปีนี้มันจะออกเยอะเนี่ย
ถ้าสมบูรณ์นะ
ใช่
แต่แต่ผมมองแล้วสมบูรณ์แน่ มองใบผมมาหมดละไอ้ที่ว่าแย่ๆมันกลับมาดีขึ้นมาหมด
ก็มันยังเหลือใบเยอะอยู่เลยเนี่ย
ก็นี่มันมา
อ่า
ทีแรกลองแรงลอง โอ้กันไม่เห็น
นี่อันนี้หลักฐานเลย
ผม ฮะ
หลองแหลงเนี่ย
นี่แหละ
อ๋อ
เออ
อ๋อนี่ชุดใหม่หมดเลยในใบเนี่ย
อ่าชุดใหม่
ไม่ได้ชุดเก่าเนี่ย
เออ เนี่ยตอนนี้ดกปีแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเออเห็นไหม
ชุดเก่าร่วงหมดแล้วนี่ยังมีประวัตินี่ เอฟ ซี
เออเฮ้ยเนี่ย
กิ่งไหนที่เขาไม่ไม่ไหวเนาะเขาก็ไปแล้วเนี่ย
เออ เนี่ย เดี๋ยวก็แต่งกันแหนงสวยเอง แบบนี้แบบนี้มีลูกได้แน่
ได้แน่ได้แน่
อืมฮะ
ขยายหมดแล้วเนี่ยลำต้นเขาไหนนะได้แคลเซียมเข้าไปนี่
เออ
สวยเลย
เนี่ย
โอ้โหใบแน่นดีจังอะ
เห็นไหม เอาไว้ไว้มากแล้วแมลงมันกวน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ